อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ สวัสดีนักเรียนชั้นป .หนึ่ง ที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้มาเจอกับคุณครูเช่นเดิมนะคะ เรายังอยู่ในบทที่ ห้า นะคะ การบวกการลบจำนวนนับไม่เกิน ยี่สิบ นะคะนักเรียน สำหรับวันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนในเรื่องของการหาผลลบนะคะ โดยใช้การวาดรูปและใช้เส้นจำนวนนะคะ การบวกนะคะเราได้เรียนจบไปแล้วนะคะสำหรับวันนี้การลบนะคะนักเรียนจุดประสงค์การเรียนรู้ นักเรียนสามารถหาผลลบในประโยคสัญลักษณ์การลบของจำนวนนับไม่เกิน ยี่สิบ และ ศูนย์ โดยใช้การวาดรูปและใช้เส้นจำนวนนะคะนักเรียนอ่าทีนี้เราไปดูกันเลยนะคะ จากภาพนะคะจากภาพนะคะเด็กๆเด็กๆสามารถเปิดในหนังสือเรียนนะคะในหน้า สองร้อยยี่สิบเอ็ด นะคะ เราจะสังเกตเห็นอะไรบ้างเอ่ย เห็นอะไรคะ เห็นมีสัตว์ใช่ไหมคะ มีอะไรเอ่ย มีผึ้ง มีกับมีด้วง ด้วงกว่างใช่ไหมคะ อ่า ในรูปนะคะ มีผึ้ง มีผึ้งกี่ตัวเอ่ย มีผึ้งกี่ตัวเอ่ย นักเรียนรู้ไหมเอ่ยว่าผึ้งเนี่ยมันเป็นแมลงใช่ไหมคะ ซึ่งมันสามารถให้อะไรเราได้ ให้น้ำหวานใช่ไหมคะ หรือเรียกว่าน้ำผึ้งใช่ไหมคะ ส่วนด้วงกว่างเป็นแมลงเหมือนกันนะคะ ที่หัวของมันจะออกอะไรคะ จะมี จะมีเขาใช่ไหมคะ หนึ่งคู่นะคะอ่ะทีนี้นักเรียนเห็นไหมเอ่ยว่าในภาพมีผึ้งจำนวนทั้งหมดกี่ตัวเอ่ย นักเรียนลองนับสิคะ ในภาพมีผึ้งทั้งหมด สิบสาม ตัวใช่ไหมคะ แล้วทีนี้มันบินออกจากรัง มันบินออกจากรังกี่ตัวคะเด็กๆ สี่ตัวใช่ไหมคะ เอ๊ะ แล้วเหลือผึ้งอยู่ในรังกี่ตัวนะ เหลือกี่ตัวเอ่ย เหลือเก้าตัวใช่ไหมคะ อ่า ผึ้งทั้งหมด สิบสาม ตัวบินออกจากรังสี่ตัวนั่นหมายความว่า สิบสาม เอาออกไป สี่เหลือเก้าใช่ไหมคะ เราสามารถที่จะเขียนประโยคสัญลักษณ์ได้ยังไงเอ่ย สิบสาม ลบด้วย สี่ เท่ากับ เก้า ใช่ไหมคะ ดังนั้นเหลือผึ้งในรัง เก้า ตัวนั่นเองนะคะอ่ะทีนี้เรามาดูด้วง ด้วงกว่างนะคะ มีทั้งหมดกี่ตัวเอ่ย มีทั้งหมด สิบเอ็ด ตัวใช่ไหมคะ มันเกาะอยู่บนต้นไม้กี่ตัวเอ่ย มันเกาะอยู่บนต้นไม้ อ่า มีทั้งหมด สิบเอ็ด ตัวใช่ไหมคะ แล้วทีนี้มันก็เดินลงมาบนดินใช่ไหมคะ กี่ตัวคะ เหลือ เดินมาบนดินสามตัวใช่ไหมคะเอ๊ะเหลือกี่ตัวเอ่ยเหลืออ่าเหลือแปดตัวใช่ไหมคะมีด้วงกว่างสิบเอ็ดตัวนะคะมันก็ไต่ลงมาที่พื้นสามตัวใช่ไหมคะนั่นหมายความว่าสิบสามเอาออกไปสามเหลือแปดใช่ไหมคะเราสามารถเขียนประโยคสัญลักษณ์ได้ยังไงคะ สิบเอ็ดลบด้วยสามเท่ากับแปดนั่นหมายความว่ามันอยู่บนต้นไม้อ่าแปดตัวนั่นเองนะคะนักเรียนลักษณะนี้ก็คือเป็นการเอาออกนะคะนั่นก็คือเป็นการหาผลลบโดยการเอาออกนั่นเองนะคะซึ่งจะใช้รูปภาพใช่ไหมคะใช้รูปภาพมาแสดงการเอาออกใช่ไหมคะทีนี้นะคะเราจะมาหาผลลบนะคะโดยใช้การวาดรูปนะคะนักเรียนอ่านักเรียนดูซิข้อที่หนึ่ง สิบห้าลบด้วยสี่เท่ากับเท่าไหร่นะคะหมายความว่ามีอยู่สิบห้าแล้วเอาออกไปสี่ใช่ไหมคะคุณครูก็ใช้การวาดรูปนะคะวงกลมแทนจำนวนทั้งหมดก็คือสิบห้าอ่าอันนี้สิบกับอีกห้าเป็นสิบห้านะคะแล้วทีนี้ลบด้วยสี่นั่นหมายความว่าเอาออกไปอ่าเอาออกไปสี่ใช่ไหมคะอ่าที่คุณครูใส่ลูกศรนี่เอาออกไปสี่จะเหลือเท่าไหร่เอ่ย จะเหลือ เท่าไหร่คะเด็กๆลองนับสิคะเหลืออ่าเหลือสิบเอ็ดนั่นเองนะคะดังนั้นนะคะสิบห้าลบด้วยสี่เท่ากับสิบเอ็ดต่อบตอบเป็นตัวเลขไทยนะคะนักเรียนสิบเอ็ดนะคะเราไปดูข้อต่อไปนะคะนักเรียนสิบสี่ลบด้วยหกหมายความว่ามีอยู่ มีอยู่สิบสี่ใช่ไหมคะมีอยู่สิบสี่ สิบกับสี่อ่ามีอยู่สิบสี่แล้วลบด้วยหกก็คือเอาออกไป เอาออกไปหกคุณครูก็จะนับไปหกแล้วเอาออกนะคะนักเรียนเหลือเท่าไหร่เอ่ย เหลือหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดอ่าเหลืออยู่แปดดังนั้นสิบสี่ลบหกเท่ากับเท่าไหร่คะเท่ากับแปดนั่นเองนะคะเราก็ตอบเป็นตัวเลขไทยเลยมาดูข้อต่อไปนะคะเด็กๆสิบลบยี่สิบลบด้วยสามนะคะมีอยู่ยี่สิบ สิบกับสิบใช่ไหมคะเป็นยี่สิบแล้วทีนี้เอาออกไป สิบเหลือเท่าไหร่เอ่ย เหลืออ่าเหลือสิบใช่ไหมคะดังนั้นยี่สิบลบด้วยสิบเท่ากับอ่าเท่ากับสิบนั่นเองนะคะนักเรียนเราไปดูข้อต่อไปนะคะ อ่ะข้อต่อไป สิบแปดลบด้วยสิบสองนะคะคุณครูก็จะใช้การวาดรูปเหมือนเดิมเลยนะคะมีอยู่สิบแปด สิบกับแปดนะคะใช้วงกลมแทนในการวาดรูปนะคะเอาออกไป สิบสอง ใช่ไหมคะ ก็จะเหลือเท่าไหร่คะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ่า ก็จะเหลือหกใช่ไหมคะ ดังนั้น สิบแปด ลบด้วย สิบสอง เท่ากับ อ่า เท่ากับ หก เราก็ตอบเป็นตัวเลขไทยได้เลยนะคะ เราไปดูต่อไปนะคะ นอกจากเราจะใช้การวาดเป็นวงกลมเมื่อกี้แล้วนะคะ เราก็สามารถที่จะใช้ อ่า วงกลมนะคะ แบบนี้นะคะ อ่า แสดงจำนวนทั้งหมดนะคะ เดี๋ยวนักเรียนมาช่วยกันนะคะ แสดงการเอาออกเพื่อหาผลลบนะคะ นักเรียน อ่ะ เราไปดูข้อที่หนึ่ง สิบสอง ลบด้วยเก้า นั่นหมายความว่ามีอยู่ สิบสอง ใช่ไหมคะ คุณครูก็วาดวงกลมแทน สิบสอง จำนวนทั้งหมด แล้วลบด้วยเก้า ก็คือเอาออกไปเก้า ใช่ไหม คุณครูก็กากบาทไปเก้า ไปเก้านะคะ ไปเก้ารูปนะคะ ก็จะเหลือเท่าไหร่คะ ที่ไม่ได้กากบาท อ่า ก็หนึ่ง ก็จะเหลือหนึ่ง สอง เหลือสาม ดังนั้น สิบสอง ลบด้วยเก้า เท่ากับอะไรคะ เท่ากับสามนั่นเองนะคะ เราไปดูข้อต่อไปนะคะ นักเรียน สิบห้า ลบด้วยหกนะคะ อ่า มีอยู่ สิบห้า นะคะ แทนวงกลมเหมือนเดิมเลย ลบด้วยหกก็คือคุณครูต้องกากบาทไป หก ใช่ไหมคะ ดังนั้นเหลือเท่าไหร่เอ่ย เหลือ อ่า เหลือเก้าใช่ไหมคะ ดังนั้น สิบห้า ลบด้วยหก เท่ากับ เก้า นั่นเองนะคะ ไปดูอีกสักข้อนะคะ นักเรียน ยี่สิบ ลบด้วย สิบสอง นะคะ นักเรียน มีอยู่ ยี่สิบ ลบด้วย สิบสอง กากบาทไป สิบสอง นะคะ หรือเอาออกไป สิบสอง นะคะ เหลือเท่าไหร่คะ เหลือเท่าไหร่เอ่ย เหลือแปดนะคะ ดังนั้น ยี่สิบ ลบ สิบสอง เท่ากับ แปด นั่นเองนะคะ เราไปดูอีกสักข้อนะคะ นักเรียน สิบเก้า ลบด้วยสาม มีอยู่ สิบเก้า นะคะ คุณครูก็จะวาดวงกลมแทนจำนวนทั้งหมดก็คือ สิบเก้า นะคะ ลบด้วย สิบสาม หมายความว่าเอาออกไป สิบสาม ใช่ไหมคะ ฝั่งนี้ สิบ และอีก สาม เป็น สิบสาม ที่เอาออก ก็จะเหลือเท่าไหร่เอ่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ่า เหลือ หก ดังนั้น สิบเก้า ลบด้วย สิบสาม เท่ากับ เท่ากับ หก นั่นเองนะคะ เด็กๆ เราไปดูต่อไปกันเลยนะคะ ต่อไปก็คือเป็นการหาผลลบโดยใช้อะไรเอ่ย ใช้อะไรคะ อ่า ใช้เส้นจำนวนที่เราคุ้นเคยกันแล้วใช่ไหมคะ บนเส้นจำนวนก็จะเป็นอะไรคะ ก็จะมีตัวเลขนะคะ เรียงตามลำดับใช่ไหมเอ่ย อ่ะ ทีนี้เราจะมาหาผลลบโดยใช้เส้นจำนวนกันนะคะ นักเรียน ข้อหนึ่งนะคะ สิบแปด ลบด้วยหก มีอยู่ สิบแปด ใช่ไหมคะ เอาออกไป หก ถ้าเราพูดภาษาง่ายๆ ใช่ไหมคะ อ่า ดังนั้น สิบแปด ลบด้วยหก นะคะ เราจะหาผลลบได้อย่างไรนะคะ ให้เราเริ่มจากศูนย์และไป ไปยังอะไรคะ ไปสิบแปด ไปยังตัวตั้ง สิบแปด ที่เรามี อ่า ทีนี้ลบด้วยหก แสดงว่าเราต้อง เราต้องถอยหลังไป ถอยหลังไปหก ใช่ไหมคะ อ่า เรามานับสิว่าเราถอยหลังไปหกแล้วเราจะได้เท่าไหร่นะคะ อ่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ได้อะไรเอ่ย ได้สิบสอง ใช่ไหมคะ เราเริ่มจากศูนย์แล้วไปสิบแปด แล้วถอยหลังหก ได้สิบสอง ดังนั้น สิบแปด ลบด้วยหก เท่ากับ อ่า เท่ากับ สิบสอง นะคะ เราก็ตอบเป็นตัวเลขไทยเลย สิบสอง ข้อต่อไปนะคะ เด็กๆ สิบหก ลบด้วยแปด เริ่มจากอะไรเอ่ย เริ่มจากศูนย์ไปยังเท่าไหร่คะ ไปยังตัวตั้งก็คือ สิบหก นะคะ แล้วลบด้วยแปด หมายความว่าต้องถอยหลัง เท่าไหร่ ถอยหลังไป อ่า ถอยหลังไปแปดนะคะ เด็กๆ อ่า เรามา เรามานับสิ เราถอยหลังไป แปด นะคะ อ่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด อ่า แปด ได้อะไรเอ่ย ได้แปด ใช่ไหมคะ ดังนั้น สิบหก ลบด้วยแปด เท่ากับ อ่า เท่ากับแปด นั่นเองนะคะ ดังนั้นข้อนี้เราตอบว่า เราตอบว่าแปดนะคะ เราไปดูข้อต่อไปนะคะ เด็กๆ อ่า ข้อต่อไปนะคะ สิบสี่ ลบด้วยเจ็ด เท่ากับเท่าไหร่ เริ่มจากอะไรคะ เริ่มจากศูนย์เหมือนเดิมเลย แล้วไปที่ อ่า แล้วไป สิบสี่ ใช่ไหมคะ ถอยหลังไป เท่าไหร่คะ ถอยหลังไป เจ็ด เพราะว่าลบด้วย เจ็ด นะคะ ถอยหลังให้เท่ากับตัว ตัวลบนะคะ อ่า เรามานับสิ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก อ่า เจ็ด ได้ ได้เจ็ดนะคะ ตามที่คุณครูวงกลมเลขเจ็ด ก็คือได้เจ็ด ดังนั้น สิบสี่ ลบด้วยเจ็ด เท่ากับ เจ็ด นะคะ ดังนั้นข้อนี้เราจะตอบว่า อ่า เจ็ด นั่นเองนะคะ อ่ะ เรามาดูข้อต่อไป ข้อที่สี่นะคะ สิบเก้า ลบด้วยสี่ เท่ากับเท่าไหร่ เริ่มจากอะไรเหมือนเดิมเลย เริ่มจากศูนย์ไป อ่า ไป สิบเก้า แล้วถอยหลังมา มาสี่ อ่ะ เรามานับสิ หนึ่ง สอง สาม สี่ ครบแล้ว ได้อะไร ได้ สิบห้า ใช่ไหมคะ ดังนั้น สิบเก้า ลบด้วยสี่ เท่ากับ อ่า เท่ากับ สิบห้า นั่นเองนะคะ ดังนั้นข้อนี้เราจะตอบว่า อ่า สิบห้า นะคะ เราไปดูข้อสุดท้ายนะคะ ข้อ สิบห้ สิบสาม ลบด้วย ห้า นะคะ เริ่มจากศูนย์ไป อ่า ไป สิบสาม ถอยหลังไปเท่าไหร่คะ ถอยหลังไป ห้า เพราะว่าลบด้วย ห้า นะคะ อ่ะ เรามานับสิ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ได้ ได้ แปด ใช่ไหมคะ ดังนั้น สิบสาม ลบด้วย ห้า เท่ากับ เท่ากับผลลบเป็น แปด นั่นเองนะคะ ดังนั้นในข้อนี้เราตอบว่า อ่า เราตอบว่า แปด นะคะ อันนี้ก็คือการหาผลลบโดยใช้การวาดรูปและใช้เส้นจำนวนนะคะ ทำให้เราสามารถที่จะหาผลลบได้ อ่า ได้ง่ายขึ้นนะคะ ดังนั้นเราก็สามารถใช้การวาดรูปเข้ามาช่วยนะคะ ให้เราใช้วงกลมง่ายๆแทนจำนวนทั้งหมดก็ได้นะคะ อ่า ส่วนการหาผลลบโดยใช้เส้นจำนวน เราจะต้องเริ่มจากศูนย์แล้วไปยังตัวตั้งนะคะ แล้วลบกับตัวแล้วถอยหลังให้เท่ากับตัวลบ ลบด้วยสองเราก็ต้องถอยหลังไปเท่าไหร่คะ ถอยหลังไปสองนะคะ เราก็จะได้ อ่า ผลลบนะคะ ดังนั้นนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ให้เด็กๆกลับไปทบทวนบทเรียนกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็ขอลาไปก่อนนะคะ เด็กๆ แล้วเรามาเจอกันในคาบ อ่า ในคาบหน้านะคะ ในคาบหน้าจะเป็นเรื่องอะไรนะคะ ติดตามตอนต่อไปได้เลยค่ะ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์